เฮ็ดเฮ็ด ฮับปืดยับโอ้โห เอ้า โอ้ยเนาะ เป็นไดคือบ่สำบายบ่คือทะลึ่งทะลิงอยู่ ฮะ คือเป็นทั้งโลกทั้งเลงอยู่ <laughs> หางตื่น อืมนอนเบิ่งนี่เว้นเนาะนอนแดดเอ้าครับ เพลงแพ้ยางครับข้างในฮะ เมื่อคืนนี่นอนใช่เมื่อคืน อ่าโถเนาะพี่น้อง อ้ายคือมาหลายคันแท้นี่คุณ เออหลังจะแช่ขึ้นไปเนาะคุณ อ๋อโถ เป็นกระบวนเลยพี่น้องเนาะ บอต้า จับกล้องขึ้นมาน้ำบ่ทันนี่ชื่อ อยากเบิดน้ำแน่แล้วคุณปอโถคุณยับยับแช่กันแล้วเอ้าเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด ฮับปืดยับโอ้โห เอ้า โอ้ยเนาะ พักกันเลยพี่น้องเอ้ย มาจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ เอา <laughs> อ่า เป็นกะพุ่นละอ่าขนส่งสินค้า อ่าไทยลาวพี่น้องเนาะแล้วก็ขึ้นไปส่งอยู่ เวียดนามนำเนาะ อ่าแต่ว่าก็พูดไม่หมดเลยพี่น้องเนาะนี่ โอ้ มื้อนี้ มีอยู่หม่งสามสิบกว่าคันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ตอนที่บาต้ายังไม่ได้เปิดคลิปกดลังขึ้นไปแซ่แซ่ขึ้นไปตรงนี้นะยังมาอยู่คุณ โอ้ โคตรโพ เอาเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะ ขึ้นมาหาน้องบุญทวีเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อวานนี่ก็พากัน ตัดงาไม้งาหยังแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นตัดแล้วแล้วบ่รู้ว่าจังใด อ่าจงไว้แต่ขอนมันใครแน่ว่าซั่นเนาะเวลาไอรีเพิ่น ขึ้นมาอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังมันจัง อ่าไวเนาะพี่น้องเนาะมันจังบ่ยาก เพราะว่าเฮาอยู่กับ ช่วงนี้เฮาก็ยังบ่ได้มีแนวเฮ็ดหยังว่าซั่นเนาะเว้ากับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็เนาะเมื่อเมื่อคืนนี่พี่น้องบอต้าหากำลังเห็นคลิป อาจารย์เพิ่น <laughs> คลิปอาจารย์ลาวเพิ่น เห็นนะน้องกัน สายฟ้าแลบนะเนาะอ่าเรานั่งหันหลังตั้งงอกอยู่ฉันเว่าน้ำอาจารย์เนาะเป็นจังเด้ว่าฉัน <laughs> อ่า เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้เนาะจะไปถือชาเด็กน้อยเด้อว่าฉันจะสิลองถามเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าว่าจังใดเนาะเพราะว่าซากับบ่ต้าน่ะเพิ่นก็ เว้าอยู่ได้ชวนไปแต่ข้องกับปอมชวนไปหาแต่มันแข้งพี่น้องเนาะ ชวน ไปแล่นขึ้นต้นไม้ต้นหยางโอ้ยบ่ไหวเนาะนี่ว่าอันตราย เพราะว่าประตูแล้วก็โอ้ยห้ามน้องก็บ่ทันแล้วอ่ะ ดีแต่บ่ว่าแล้วอ่ะ <laughs> เป็นของเป็นแข้งเนี่ยอันตรายเลยพี่น้องเนาะบัดพลาดมาโอ้ยเหี่ยวใจหูชะตาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดจังใดเนาะ น้องๆเพิ่นนั่น ก็หาอยู่หากินตาม ธรรมชาติอ่าหัวไห้ปลายหน้าเฮานี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ได้ อ่าเบิ่ง ได้ยังมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเอานี่แหละให้น้องเพิ่นเบิ่ง เนาะโอ้ได้เบิดอยู่ได้พี่น้องกู อ๋อเดี๋ยวแซวขึ้นไปโอ้ ว้ามื้อนี้เป็น เป็นมื้อที่ว่า รถขนส่งคนหลายขนาดพี่น้องเนาะ โอ้บีบแกกันนึกทึก โอ้ โหใส่ แซงกันนึกทึกเลยพี่น้องเนาะ โอ้โห เออ ยับ โอ้โห แซงกันวุ่นวันวุ่นวันไปละ อ้าว จากจีแมนสินค้าอย่างเนาะ ยังไม่เบิดอยู่พี่น้องกู จากจีว่าจะคันเด้มือนี่เนาะ น้องบุญทวี อยู่อยู่บ่อยู่อยู่บ่มือนี่ ใส่ละอยู่อยู่บ่มือนี่ คือเห็นนะตะม่อมอยู่ เออ เนาะตะม่อมอยู่พี่น้องเอ้ย น้องบุญทวี ฮะ อยู่อยู่บ่ โอแม่นรับบ่พี่น้องเนาะ <laughs> เอ แต่เห็นแต่พูดเลยอยู่ห่มข้อผู้ รีบรับรีบรับอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งไปพุ่นก่อน นี่ก็ข้อไก่ข้อกาเพิ่นนี่ ย่านแต่นี่แหละ อ่า พอยแล้วเบิ่งนี่พอยแล้ว
คนดวงดีเนาะน้องสายผ้าเนาะ
ว้า
ก็นี่ชื่อดูกับน้องบุญอ่ากับน้องสายผ้านี่
ยัง
มาแล้วค่อยมาแล้ว
ฮะ
ไม่แข็ง
เออเนาะสบายดี
ตอนบ้งปีด
อ่าสบายดีสบาย
โดยโดยเอา
แล้วว่าสิเอากระทุนมา
ไปไว้ไว้
บ่ได้มาครับ
เอาไหมน้องสายผ้า
เอาไหมครับ
อิ่มแหละ
อ๋อ
อีบ่เอาบ่บ่เอาเลยอ้ายเมื่อได้นี่
ไอ้ที่กำลังอิ่มแหละ
เอาเออ
จะได้นำบา
เออเออเนาะ
น้ำบ้าเพียงก่อนนี่นะ
บ่ยังบ่ยัง
อืม
น้ำบ้าเพียง
หมดแต่บ่จื้อเพิ่น
บ่ยังน้องบุญอ่าน้องสายผ้า
จืดก็ได้โอเค
จื้อบ่ได้ชี้บ่จักจังบ่อยากปากน้ำอาจารย์มื้อน่ะ
เว่าพื้นยังข้างอยู่แล้ว
เป็นเป็นเป็นจังได๋เจ้าคือบ่ปากเพิ่นมื้อน่ะย่านเพิ่นบ่ ฮะ
อาจารย์
หรือว่าบ่ลืมเพิ่นบ่หรือว่าเว้าเบิ่งเอา
จะจะซุปเพิ่นมาเช้านี่ว่าจะไปบ้านสนูนว่ะ
เออ บ่บ่ย่านเพิ่นก็ย่าเนาะทำเขาอาจารย์นั่น อ่ามาเรื่อยอยู่
นี่ได้ปืนมากระทุนจ้ะ
บ่นุกมาห้องนี่เลยเนาะ ชีวิตชีวิตอยู่
ไม่ได้มากระทุนจ้ะนะบ่าว
ใช่
ไม่ได้มากระทุนจ้ะนะเจ้า
บ่ได้ออกมา บ่ค่อยมีเวลาหายิงมันดอก
เออตามาลง
อืมเอาเอาเนาะกินกินเบิ่งโอ้น้องบุญทวีอยู่หั่นบ่น้องบุญทวีน่ะ
อยู่นะหันเลยเขาบ่โลด
โอ้เออนะโอ้ยเนาะ อยู่เถียง ฮ้อนเอ้าใจบ่จะขาดไปบ่ โอ้ <laughs> อิ่มแล้วบ่อยากเอาแล้วว่ะ ซื้อ น้ำ อ่าจังไดน้ำ ดีดีบ่ แล้วก็ขนมพี่น้องเนาะแล้วก็มี เพิ่น ตามภาษาเด็กน้อยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ จักสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อเนาะน้องบุญทวีเนาะ เป็นได้รับบ่คือนี่ ฮะ โอ้ยเมนลี เนาะสบายดีน้องล่ะ ฟันดียังอยู่บ่ โอ้ยเนาะ เออ อันนี้บ่กล้วยอาจารย์เพิ่นเอามาพะ กล้วยหยังอันนี้แบบ กล้วยตานีบ่ โอ้แต่กล้วยตานีนี่ป้อต่ำนี่ ป้อมจนสุกเลยน้องเอ้ยนี่ เจ้าบ่เอาพึ่งไว้ เอาแต่ถุงยางไว้เบิ่ง เช้านี้เพิ่นมาบ่ โอ้ เบิ่งเอาออกแต่ถุงยางไว้มันจังสุก ไปเอาอบไว้ซี่นี่โอ้ย บ่สุกแล้วนี่ นี่มันเป็นเหือวะ อึบมา แล้วก็เจ้าไปเอาไว้กระทางเข้ากระทางอย่างนี้เข้าเดียวแห้งทุกไว้เลยเนี่ยเป็นไดคือบ่สำบายบ่คือจังลึงจังลิงอยู่ฮะ มือเป็นทั้งโลกทั้งเลงอยู่ <laughs> หางตื่น อืมนอนเบิ่งนี่เว้นเนาะนอนเดดเอ้าครับ เพลงแพยางครับข้างในฮะ เมื่อคืนนี่นอนใช่เมื่อคืน
ลงไปแล้ว
โอ้เมื่อนอนนำไปเถาพุทธ เออ มีภายในได้ชาวเวไหมครับ ยังบ่
น้องแอนกับไว้บุ
เออมีเขาบอกเอ็นนำอืมอืม เออเนาะครับ เมื่อนั้นอ่าบ่ได้ผิดกันกับน้องว่าเมื่อนั้นคือว่าบ่อยากเว้านำอาจารย์ว่าซั่น <laughs> บ่จักนำเพิ่น เออ อ่ายันว่า อ่าให้กันกับน้องสนุกเนาะ ว่าอ้ายหาเรื่องเห็นคลิปแหละ เออน่ะก็ตามภาษาเด็กน้อยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะแล้วแต่อารมณ์ดอกผู้นั้นน่ะเบิ่งคักแล้ว <laughs> แล้วแต่อารมณ์เพิ่น ไปบ่ไปลิ้นอยู่ห่มพูมันจังเย็น นี่อ้ายว่าป้าโธ่พออยู่แต่เชียนี่แล้วมันหญ้านี่ ทางในนี่โอ้ยเนาะเฮงแต่ฮ้อนเบิ่งเบิ่งขอซองเบิ่งหลังคานี่ก็มื้อนั้นลืมเบิ่งเลยพี่น้อง นี่แค่ยางครับ โอ้ มันแฮงเอ้าสาดลงมาใส่กัน กินแล้วบ่ข้าวน่ะกินแล้วบ่ เออ ได้ไปทั้งกินมื้อ
กินไก่
ปิ้งไก่โอ้ได้ของแซ่บแท้ ฮอดเนาะ พอจิตก็ว่าสิขึ้นมาอยู่มื้อนี้พี่น้อง เจ้าขึ้นฮอดแล้วบ่เพิ่นว่าขึ้นมาฮอดแล้วว่ะ ฮอดอีหลีบัดอ่าสองสามมื้อผ่านมาหนาว ทงทั้งชัด
ต้องขังเล็กน้อย
ฮะ
ต้องขังเล็กน้อย
ส่งเครื่องนิดหน่อย เอาไว้ให้น้องฮัน เออ เออเออ โอ้วันนี้รถครับ แบบส่งสินค้านี่ผู้ลึกลีพี่น้องเนาะหลายเลยมื้อนี้ เออเที่ยววุ่นวุ่นมา นอนกลางคืนก็นอนรับอยู่บ่น้อง เนาะลุ่มลุ่มค่ำลุ่มค่ำหรือว่าตอนคืนบ่ค่อยเที่ยวปานใดบ่
คนหลาย
ฮะ
คนหลาย
หลายบ่เออ คืนหนึ่งหลายเนาะ ได้ พวกนี้น้องบุญทวีเนาะเฮงรังมาหลายบาทนี่พวกนี้ หลายเลยมื้อนี้นะโกโก้มา โอ้ โพดโพพี่น้องเอ้ย หรือว่าเพิ่นมาหลายมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นสิพักเวียกเวียก โหลเนาะ
ครับ
ยันว่าแล้ว ซาน้องผู้อยู่แคมทางนี่นะนี่กูมือแม่นบ่ อืม เพราะว่าขึ้นมาหาน้องบุญทวีเพิ่นก็มีอยู่พี่น้องเนาะเรามีมื้อนี้หลายเลย อ๋อเนาะยังบ่ได้เบิดผู้ลางมายากเลยเป็นได้ใช่ไหมเฮายังยังบ่แล้วซั่นบ่น่ะอืมบ่แลงเฮ็ดตอมแดดเอาไว้ดอกอ่าแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นว่าให้เจ้าเอาแนวเอาแนวมันยามมันแดดๆน่ะเอาแนวไปปกบ่แนวไปปกอันน้ำสางก๊อกน่ะเพิ่นว่าย่านอันว่ามันดอกแดดมันแดดแห้งๆนะย่านมันย่านมันดอก
โอ้ยมันบ่มันบ่มี
เอาเอาแพเอาหยังนี่นะเอาสาดเอาหยังนี่เพิ่นว่าให้อ่าน้องเพิ่นเอาอ่าแพเอาหยังไปปกเด้อว่าซั่นเบิ่งเนาะเดี๋ยวบ่ตาสิเข้าไปเบิ่งเม่นก่อนพี่น้องเนาะเห็นเห็นเพิ่นเม่นอยู่นะในคลิปตัวใดเนาะคือว่าให้น้องเพิ่นเอาแพเอาหยังไปปกนี่เด้อว่าซั่นเห็นอยู่บ่าวแสนก็ยังบ่ได้กลับลงมาแต่หาตู้โจยนะเบิ่งเนาะแต่ว่าเรากลับลงมาเราแวอยู่แล้วอืมมื้อนี้ย้ายเฮือนย้ายเฮือนตู้โจยมื้อนี้นะอ่าเออแม่นอยู่เนาะย้ายเฮือนตู้โจยส่วนบ่จิตก็ไปหาน้องหาน้องอันนั้นน้องไม้บ่อ่าบ่ไหวแล้วอ้ายฮ้อนแหละบ่ไปบ่ไปไปอยู่ข้อบ่
อืม
อยู่นี่บ่โอ้ยเอาก็เอาเนาะไปไปเอาเดี๋ยวอ้ายไปพุ่นก่อนเถอะเนาะเอาสบายดีน้องละโดยเนาะไปไปบ่ฮ้อนเจ้าน่ะโอ้ยบ่ไหวอ้ายเดี๋ยวไปอ่าลิ้นน้ำผู้ตู้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยพวกนี้มันขาลงมากะโตมื้อนี้รถคือหลายแท้มื้อนี้รถคือหลายเป็นปกติแท้มื้อนี้มื้อนี้หลายอีหลีรถมื้อนี้เนาะ
เอาข่อยเปิดบริษัทเด้
ว้าวอยู่แบบอะไรว่ามือแต่เก่ามาคือบ่ได้ปานนี้ว่ะ
พอวันจันทร์เด้ข่อยเปิดให้เพิ่นเอาสินค้า
เออแม่นเนาะวันจันทร์เนาะ
บอกให้เพิ่นเอาสินค้าไปส่งลูกค้าถ่าลายเลย
เออเออเว้าแล้ว
เจ้าเราตามกระทุนเจ้าน่ะ
โอ้ยถามได้มากระทุนเนาะ
อาเดี๋ยวไปนี่
เราอยู่ได้กินปิ้งนก
น่ะ
อยากกินปิ้งนก
เราอะ เออข่อยว่าโอ้ยมันก็ทุนให้ใช้คาร์ดว่ะ
โอ้ มืออื่นมืออื่นเอามามันแบบอ่ามันค่อนข้างอันตรายมันดีดตา เอามันแข็งนะเฮ้ยนั่งอยู่ดีๆก็บินเวิ้งไปนะ
เฮ้ย
อ่าตาดีเลย
เออบินมาได้บ่ตาบินมาได้เลย
เอาดิมาเด้อมาเด้อ เรียบร้อยเรียบร้อยเช็ดเป็นอาหารได้แท้มันนี่ดิ
จับครับ
ครับแหละ
เข้านี่
เฮ็ดเพิ่นน้องสายผ้าหางานนะ
เนาะ
ไม่แล้ว
พันดีอะเมื่อคืนนี่ฮะว่าเบิ่งดู ว่าเบิ่ง <laughs> หรือบ่พัน เออหรือบ่พัน อาบได้น้ำนะ
ยัง
อ่ะ
ว่าอยู่
ได้ซ้ำยางรถประตูแล้วขี่ไปป้าไปดอนคักที่ดอก
ว่าแล้วก็เส้นเท่าไรตู้คักเลยเนี่ย
สองแสน
เส้นสองเส้น
นาคักกะลี
อ๋อจะชื่อน้ำดงเห็นนี่
อ้าวจีนอึดไปจ้ะ
เออ
กระชากลากถูคักมันยังไงนี่
อืมอืมอืม หางใส่นี่เนาะ
อืม ใช่
อ่ะแต่
สองมือนี่บ่สองสามมือนี่เนาะ
แต่ว่า
ท้องมัน
อ่า
ใช่ว่า
อ่า
เอาอย่าง
แต่ว่าบัดยามขี่ตามทางยางเลยเขาเจ้าว่ามันขี่บ่คักมัน
พอมันจะตั้งงูครับ
เออ
คือรถบักกิ้วคือรถบักกิ้วอะไรไปหลับสาว
มันแลนแลนไว้เนี่ยยังดัง
เออเออเออ
ไปหลับสาวสู่จะขาดบ่
แลนธรรมดากับบ่ดัง
อืม
ทางที่ซ้ายที่นั่นมัน
เล่นคักกันบ่
ที่ไหน
เออ บ่มันหยางคักเนาะเรือยามขี้ตมขี้หยังโอ้ยคักเด้อนี่
พอพอที่ใส่นี่มันคือว่ามันไปขี่ขี่ซ้ายมันง่าย
อืม
มันจะพละ
อืมอืม
ยิ่งเกี้ยงเลยพละ
ยางลังก็ใช่เลย
ได้เรียบร้อย โอ้ สายซิ่งอะนะแต่ละอันแต่ละคันนะ หลายมันนี่งออยู่
เอาวันจันทร์เลยเป็นได้น้องวีเพิ่น
เอ อแม่นแล้ววานนี่เพิ่นบ่ได้อันนี่เนาะ
วัดที่ว่านเลย
อืมแม่นเลยมื้อนี้เพิ่น
เขาเป็นมือ
บ่ได้อ้ายบ่ไปได้ฮอดโอ้ยหาชวดไปแต่
ไป
เนาะ มาฮอดแล้วไปหาเต็มแข้งโอ้ย
เออ มิแต่จะเข้าป่า
อันนี้ได้
ฮ้อนเลย
ครับนี่น่ะยังบ่จักเมื่อยเลย
เออบ่
ใช่ก็
ยังบ่จักเมื่อยยังแบบ
พอเท่าว่าเป้างัวมากินใบไม้เนี่ยจับผลไม้แลนไปลอดหัวไปจู้งเอาอยู่จู้งมาเข้าประตู
อืม เออผู้นี้มันอยากไปผู้นี้เนาะ บัดผู้อ้ายน่ะเริ่มใหญ่แล้วเริ่มมา
เออ
ขี้คร้านแล้ว
สิข้า
พอพออายุรักเช้าอะไรขี้คร้านนะบัดนี้ ขี้คร้าน
รักเช้าถึงดีชิมหาก็ยังอืดเลย
เออ
อ่า
ยังบ่อยากไปเลย
โอ
แมน้
บ่ไปนะชิมหาก็ได้
ชาเจ้าของดอก เมื่อกี้นี่เบ็ดกบนี่ครับเมื่อใดบ่ได้ใช้เบ็ดกบนี่ป๊า
นอน
นอนบ่หลับ
ดโธ่
บ่รับดอกมันน่ะ
บ่คักแล
<laughs> นอนบ่หลับแม่น
้วเนาะ มื้อใดบ่ไปหายิงกระปอมนี่ก็งุดหงิดแล้วเฮ้ยระวังบ่งกระปีกเด้อเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โอ้
เอ็ด
โอ้เยับ
โอ้ยแดดซ้ำเนาะ ระวังบ่งนะญาติบ่ง
อ้าวเมื่อไปเป็นทางว่ะ
เนาะมัน
มันยังบ่ลุกบ่
ฮะ
ลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกแล้วลุกแล้วอันนี้นะ น้อง
จักชื่อในได้ก็มาเช้านี่ว่ามาเลยเพิ่นว่าสิไปบ้านจะมีไทย
เล่นเขาว่าแอนจ้ะ นี่ครับบอกแอน มากล้วยบ่เอาแต่ทงยางมันจะสุกไอ้เอาออกรถกินเบิ่งให้ให้กลัวเหล้า
ไอ้
มากล้วยนะ
มะกล้วยน่ะได้
อ่ะ สุกเลยได้
สุกเลยนี่มันคือยังเคี้ยวอยู่สิ
โอ้ยทางในมันน่ะสามสี่หน่วยแล้วสุกแล้ว
กล้วยชุบเขียว
เออมื้อแรกสิขวาออก
เหมือนมากล้วยน้องเพชรเอาให้จ้ะ
เฮาเฮาเฮาคั่วแล้ว
มะกล้วยมื้อนั้นแล้วเพิ่นเอามา
เอออัน
เออ
มะกล้วยทองวี
มืออันมืออาจารย์มาเลย
เอ้น้องบุญทวีนี่
เพราะเพิ่นว่าว่าตัดไปใส่ถุงยางชามขึ้นแล้วมันชุก
น้องอัน อืม
ก็เอาก็ใส่
โอ้ยใช้ถุงยางข้างนั้นสุก มันอัพได้มันอัพมันเป็นเหือบาดนี่
เออใส่ใส่กระสอบไว้ดิ
เออต้องใส่กระสอบบ่หรือว่าใส่กระถางเข้าทางยางนั่น
มันจังบ่เน่าเนาะ
เด็ตึกเลยเลย
แม่น เออ เราพวกหันน่ะ นอนบนนอนตากแดดอันอันหลังกระซีบาดเดียวไว้ ทำอยู่แล้วคนน่ะถือพี่เข่าอ่ะ <laughs>
เหลืออะไรใครชัดแล้วเนาะ
แต่เทิงหัวลงอ่ะถ้าเบาเวียด เข้าไปหาน้องต้นกล้าเบาเวียดว่าขายประตูยังเจือดตื่นไป เป็นได้นั่นคือว่าห้างลูกห้างล่าง
นึกว่าเป็นแต่เช้าได้แล้วอะเป็นแต่เช้าบ่พาลูกไป
เออ เนาะ
จักเว้าขอโทษนะจักหากจัก
ไว้
อืม
ขี้
เด็กน้อยได้
โอ้
ลูกลงท้องห้างรั่วล่วงอยู่บ่เวียด
ระวังเลย
หาก
ว่ะ
เล็กน้อยลงท้อง
ไหลหลัวหลัวเนาะโอ้ยเบิ่งโลดน้ำคลิป
เพราะว่าบ่ทัน บ่ทันได้เข้าไป
มันมันสิ
นำบ่เวียดพี่น้องเนาะเพราะว่า
มันสิเป็นช่องร่วงแล้วต้อง
เห็นเป็นนั่นเลย
ต้องไปโรงหมอเลย
เพิ่นให้เพิ่นพาพาลูกไปเนาะบ่ตาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ย เว้าแล้วเนาะ
เราใจกระบาปได้เล็กน้อยนะให้ว่าเราเป็นหยังคือแอบแท้ว่ะ
อ่า
มันบ่มันบ่สบาย
ว่าแต่เช้าพุ่นน่ะขี่เทื่อนึงอ้ายว่าซั่นแล้วก็หากเทื่อนึง
อ่า
จุมเจ้าคือพาไปกวดเบิ่งว่าซั่นบ่อยเอานุ่มให้กินบาดนี้
จัดกากแล้ว
ไหลล้วนออกเลยสัตว์
อ๋อ
โอ้ยเบิดในท้องน่ะ
โอ้ย
โอ้เนาะเด็กน้อยระวังเด้
ระวังแล้วเป็น
ถือเบา
ท้อง
คันใช้ถ้วยพือนึงก็ได้ถ้วยพือนึงพุ่นแหละ
บ่ง่ายบ่ได้
เป็นท้องสี่ห้าคือเพิ่นว่าโอ้ยอันตรายเลย
อ่า ลายแล้ว เมื่อยไปว่อยลงคือทางกับลงท้อง
ต้องไปหา
ปลูกไปเลยหยานแห้ง
ข้องกับปลอมเป็นอยู่บ่ ฮะ
วิชาเนี่ยก็จับเลยตัวหนึ่งแล้วปล่อยขึ้น
อ่า ฉันว่าดุไปลีไปหาข้องกับปลอมเดี๋ยวจะพาไปจนหลาบโห
ปล่อยขึ้น
ตัวแล้วเอาไปตลอด
ว่าว่า
มันบ่มันบ่อยากออกดอกมันแดดมันกะแดดอ่อน
ค่ะ เอาไปทุกมื้อ
โอเดดอ่อนบ่ใช่
โอ้เดี๋ยวจะมีนะครับกระป๋องกา
เอา เฮาเฮาว่าแห้งแห้งยามแดดแล้วมันยังออก
พวกกามันจะอยู่ห่มแดดเด่น
นี่กกไม้เป็นห่มเป็น
เออ
ใหญ่ๆที่โอ้ยครับกระป๋องกา
แม่นได้กระป๋องการมัก
พวกกามันมันออก
อันนี้นะผู้กกมันว่ากกนั่นผู้ละตั้งข้อหูเขียวกลื่นอยู่ฮะ
เออมันออก
โอ้เนาะตาดีปานนั้นนี่โต
แม่นบ่
เอาอ่าพอตู้ยังลุกเบิ่งน้ำข่อยเห็นบ่
ๆเออ เออ
ข่อยเว้าอยู่
หมอกับป้องกามันมัน
บ่แม่นไข่นกเจ้ามันลักบ่ไปแล้วจักไข่นกเจ้ากะ
มักอยู่ก็ไม่ไง
ไข่นกเอี้ยงเจ้านี่
เนี่ย
ไข่นกน่ะบ่แม่นลักบ่ไปแล้วจัก ยังอยู่ โอ้ยเนาะ
แม่มันมากครับ
บ่เฮ็ดมันก็ยาน้อยขึ้นไปหันงูเขียวโคตรแบบ
เออ
สกตาแล้วพอเฮ็ด เออเด้อ
งูเขียวมือ
ป๊อกเนี่ยล้มหัวกุดนะพวกนี้
ตัดกระโปรงอยาก
เออ
โอ้
โอ้
แต่ยังน้อยแล่นเข้าไปขี้ด้วยตัวเอ้ย เล่นเข้าไปผ่ากลางมันแล้วแหละ
แก้เชือก
จักอยู่ว่าลมหัวกุดว่าญาติเนาะพากันเลย
แก้เชือกแกงใช่เลยแต่แต่น้อยประตู
เออไอ้คักแล้วแหละ แสดงว่าประตูก็เคยลิ้นกันบ่
เอออันล่มมันนี่ล่มมันนี่มังย่องได้ว่านนี่แห้งกว่านี้ว่านนี่แห้งกว่านี้
อะไรเพิ่นก็เว้าเฮือนใช่เนาะ
บุด บุ่นขึ้นอะไร
เออ เออลมบางย่องดิ
แก้เชือกแกงเอาไปโอ้ยเฮิงเติบมันจะตก
แต่แต่ผู้เฒ่าเพิ่นจักว่าเพิ่นตัวจักเพิ่นว่ามันมันมันเป็นผีแล้วว่า
ผีหัวกุดบ่
เออ เอาเพิ่นว่าเออ
หัวตู้จนหัว
เออเอาเพิ่นว่าปองใดมันเคยไปมันไปปองนั่นก็ เป็นผีเด้ว่าซั่นแต่จุมเฮาน่ะเข้าไปเฉยบ่ได้ญาติ
เออคอยคือกันนะแต่ที่แต่น้อย
เออหมุนไปเลย เย็นคักขนาดนั้น
แก้เชือกแกงใช่แล้วนะมันก็เอาขึ้นไปกันยืนแน่นมาเลย
<laughs> บ่ไปเลยก็พอพูดเลยเนาะ
ปั๊บมันแห้งๆอยู่สูงเติมแล้วมันไป
เออ
คนเลยเบิดเบิดแห้งมันก็ตก
คุณเบิ่งว่า รังกะสีจนเปิกบ่ได้เพิ่นเข้า
โอ้
ต่ำก็คักแน่นี่ แต่
ทุกคนว่าล่มหัวกุด
เออจุมเฮาก็คือกัน บ้านนี้แห้งกูนี่บ้านนี้แห้งกูนี่แห้งวุ่นวุ่นมาติ
แห้งวุ่นๆเขาว่าล่มบางหยอง
เออลมบางยอง <laughs> น้องบุญทวีเคยลิ้นอยู่บ่
ตั้ม
ฮะ เออไปเข้าได้หน่อยกิ่งไม้น่ะมันปิวอิ่วใส่หูใส่ตาเพิ่น
คักนี้อย่างรถประตูเนาะในบ้านนี้
บ่ต้องนั่น
อืมอยากไปตองมายังแหละ
เบิ่งจังไดก็ยังว่าคัก
งัวเพิ่นก็ฮู้ดีเนาะโอ้ย
เมื่อมาบ้าน
อืม อืมเอาเอาโอเคจ้ะพี่น้องเนาะเวลานาทีก็ยาวแล้ว
อืม
ว่ากันเว้าเพิดไปเลยเลยเนาะ
บ่าวเพียงก็มาเลยแว่แล้วไปบ้านชะนูนน่ะบ่ อันบุญทวี ฮะบ่ฮู้อีกแล้ว
เพิ่นขี่รถยังมา
รู้จัก
โอ้ยันเบาพรแล้วก็เบาแอน
เออบ่แอนบ่แอน
อ่า
บอกแม่แล้วก็จะพา
บ่แอนแม่นแหละ
กับบ่าวล่าบ่จัก
ลุง
ซ่อนซ่อนกันแม่นแหละก็จื้อแล้วบาดนี้
เออเบาล่า
เออ
เพิ่นเว้ารถจักรก็ควักหูเมือ
เบาพรเบาแอนเบาล่านะเบิ่ง
มีสองคน
เออเออเออ
บ่แม่นได้รถบ่แอนเอง
มื้อหน้าสิขี่รถจักรก่อนจะขึ้นมา
รถคันใหม่ บ่บ่แอนนั่น ก็จื้อจื้อฮอดป้ายมัน
แสดงว่าบ่จื้อเพิ่นอันนี้นะเบิ่งคักแล้วนี่นี่นี่
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สามมันสีแดงรถอันนี้อันนี้
น่าจีเลยแต่เอง
จื้อจื้อจื้อได้แต่ไผอ่ะ
อันนี้สี
จะบอกเพิ่ง
สีอย่างเขียว
จื้อได้แต่บ่าวพังหยังก็
ฮะ
จื้อได้แต่บ่าวหยัง
บอกเพิ่ง
บ่แอนเจ้า
บ่าวเพิ่ง ไผบ่าวเพิ่ง
เอ้า
อืม
ตัวนี้จัด
เออเด้ไอ้บุญ กูขึ้นเชโปน
ไปชนนชัย
เออนั่นขึ้นเชโปนนั่น
เจ็บโปน
เขาไปย่อเฮือน
แม่น
บ่วุ่นบัดป่า
ร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะแล่นรถนี่แต่ละคนนี่สาม บ่ฮอดสามชั่วโมงนะเชโปน <laughs> เอาพี่น้องเนาะอ่าขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเลยใต้คลิปนี้ขอกล่าวเข้ามาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย
ทุกคนไว้